出5个关于中国的问题，他一回答就可以了。同学们到前面来抢答，谁最先抢到并答对就可以得到一个红包。
ใช่ค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราก็จะมามอบอั่งเปาให้กับเพื่อนๆและน้องๆนะคะ ที่ตอบคำถามได้ อยากได้อั่งเปากันไหมคะ ถ้าอยากได้อั่งเปานะคะ ใครที่ตอบคำถามได้นะคะ ให้วิ่งขึ้นมาตอบที่บนหน้าเสาธงนี้นะคะ แล้วเราจะมอบอั่งเปาให้นะคะ เริ่มแล้วนะคะ
第一个问题，中国的首都在哪里？
คำถามแรกนะคะถามว่า เมืองหลวงของประเทศจีนคือเมืองอะไร ใครตอบได้รีบวิ่งขึ้นมาเลยค่ะ พี่6/5นะคะ เรียนสายภาษาจีนด้วย ต้องถามสักหน่อย你叫什么名字？
我的名字叫单皮。
ค่ะส่วนคำถามอีกครั้งนะคะ เมืองหลวงของประเทศจีนคือเมืองอะไรคะ
ปักกิ่งค่ะ
ภาษาจีนพูดว่าไงคะ
北京ค่ะ
ถูกต้องค่ะ เมืองหลวงของประเทศจีนนะคะ คือปักกิ่งนะคะ ซึ่งภาษาจีนเขาจะเรียกว่าเป่ยจิงค่ะ ค่ะ ขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการนะคะ มอบอั่งเปาให้กับผู้ที่ตอบคำถามถูกด้วยค่ะ ค่ะ เก่งมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
第二个问题，在中国以功夫出名的一个寺庙叫什么名字？
คำถามนี้เชื่อว่าทุกคนต้องรู้จักแน่ๆเลยนะคะ เป็นเกี่ยวกับวิทยายุทธของจีนนะคะ วัดที่มีมวยชื่อดัง ที่มีมวยกังฟูชื่อดังในประเทศจีนชื่อว่าวัดอะไร ใครตอบได้รีบวิ่งขึ้นมาเลยค่ะสวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อนางสาวจุฑามาศยกชุดค่ะ
ค่ะ อยู่ม.6/1 ใช่ไหมคะ ค่ะ วัดที่มีมวยกังฟูชื่อดังในประเทศจีนชื่อว่าวัดอะไร
วัดเส้าหลินค่ะวัดเส้าหลิน
เส้าหลินเตยมา ถูกต้องค่ะ ค่ะ ขอเรียนเชิญท่านรองจักรพันธ์จงเพียงกลางนะคะ มอบอั่งเปาให้กับผู้ตอบคำถามถูกด้วยค่ะค่ะ วัดเส้าหลินนะคะ เป็นวัดที่มีชื่อเสียงด้านกังฟูนะคะ
ขอบคุณค่ะ第三个问题，中国的国宝级动物是什么？
คำถามนี้นะคะ ทุกคนต้องรู้จักสัตว์ประเภทนี้แน่ๆเลยค่ะ สัตว์ประจำชาติของประเทศจีนคือสัตว์อะไร ใครตอบได้รีบๆค่ะ ค่ะคำถามนะคะ สัตว์ประจำชาติของประเทศจีนคือสัตว์อะไรขอคำตอบเป็นภาษาจีนนะคะพี่6/5เรียนภาษาจีนมาค่ะ ขอภาษาจีนค่ะ ถูกต้องค่ะ ค่ะสัตว์ประจำชาติของประเทศจีนนะคะคือหมีแพนด้านะคะภาษาจีนนะคะจะพูดว่าโฉงเมา ซึ่งแปลว่าหมีแพนด้านะคะขอเรียนเชิญ คุณครูกัลยาณีสุนทรมานพนะคะขึ้นมอบอั่งเปาให้กับผู้ที่ตอบคำถามถูกค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันดีกว่านะคะ
现在我们到后面去，后面的同学啊。
ค่ะเชิญคุณครูเหมย
后面的同学啊。
โอ้ยเนาะ